เอาพร้อมไปครับน้องมิก พร้อมแล้วก็3 2 1ไป สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ยบผมช่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องครับครับผมมื้อนี้ก็คือเก่าครับทุกคนมาจุดบั้งไฟครับทุกคนมื้อนี้มากับน้องมิกครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับนี่ครับบั้งไฟมื้อนี้ครับบ่รอด6หนครับทุกคนครับนี่ครับคือบั้งไฟอัดมือครับ
ครับผมครับ
มากับน้องมิกเฮาเนี่ยครับ
ครับผมนี่ครับบั้งไฟพี่น้อง
ครับบั้งไฟอัดมือเอาน้องมิกหน่อยนะครับ
แม่นครับผม
เสียบสายสอดเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับผม
บ่มุมบั้งไฟครับทุกคนครับหน้านี้เป็นหน้าบั้งไฟเนาะมาจุดอยู่ข้างหานบั้งไฟลานครับมื้อนี้โอเคครับทุกคนเฮาไปเฮ็ดห่านบั้งไฟแป๊บนึงครับพี่น้องไปเฮ็ดห่านบั้งไฟนำกันครับไปครับ โอเคครับทุกคนเฮากับเฮ็ดห่านบั้งไฟเรียบร้อยครับทุกคนผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยครับทุกคนครับแป๊บเดียวผ่านไปไวเหมือนโกหกครับทุกคนครับนี่ครับห่านบั้งไฟเฮาครับ นี่ครับ เอาแนวของเอาสิครับนี่ครับ งามๆเลยครับ โอเคครับทุกคนต่อไปก็สิแต่งตัวบั้งไฟบนฐานครับรอดูเลยครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนเฮากับแต่งตัวบั้งไฟบนฐานเสร็จเรียบร้อยครับกับน้องมิกเฮามื้อนี้นี่ครับบั้งไฟเฮาครับ
ครับผม
แถมแถมแถมทุกคนครับ ป่านบั้งไฟล้านเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
ไฟหลานใหญ่
บั้งไฟล้านใหญ่ครับ เอาค้อนตอกเอาพี่น้องปวดแขนเบิดครับ วิถีอีสานบ้านๆเฮาเลยครับบั้งไฟตอกมือครับพี่น้อง ใบตองกล้วยพันเราเลยครับทุกคน นี่ครับ
อาหารบ่ได้ก็เอาหั่น
<laughs> ห่านซักเอาเลยครับทุกคน นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งป่านเอาขึ้นห่านบั้งไฟล้านปะ มุมนี่แหละห่านบั้งไฟล้านเนี่ย ปั๊บ โอเคครับทุกคน ครับทุกคนครับเฮามาถาเบิ่งกันนะครับน้องมิกน้องมิกถึงคนซอดด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคครับมาลุ้นครับทุกคนเบิ่งกันครับเดี๋ยวไปอยู่ฟังพี่ก่อนบัดนี้ น้องๆพร้อมไหมครับน้องๆครับ
พร้อมแล้วครับ
ขยับห่างๆนะครับขยับห่างๆให้พุ่นเลยครับ
โอ้ห่างแล้ว
นี่คือบั้งไฟสุปีเขาเจ้ากับมาจุดแถวนี้เนาะน้องเตอันบ่จุดบูซ่าครับปีนี้บ่มีบั้งไฟบูซ่าเนาะกับมาจุดขอฝนมวนๆครับ เอาพร้อมไปครับน้องมิก พร้อมแล้วก็3 2 1ไป ไปแล้วครับทุกคนครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดี
เอา ไปแล้วครับพี่น้องครับ แนมซอยกันครับ
เห็นเลยไอ
เห็นบ่
เห็น
เสร็จละ
หัวลงอ่ะ
เบิดมือไปเบิดมือไป
ยังบ่ทันเลยเบิดครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
หอดดินแค่นอนเนาะ
ทิมลงมาได้ปะ
เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดแล้ว
เห็นมิ
ตามมา
เห็นบ่
หัวซักหัวซัก
ห้วยหัวลงเลยพี่น้องเอ้ย
เปะลงบักแข้ง
โอ้เป็นยังไงน้องเต้ขึ้นอยู่นะครับเนาะ
ขึ้นครับควน
โอเคครับน้องมีก็ถือว่าโอเคนะครับ
จบไปครับผมโอเคครับจบไปแล้วยังสวยงามครับผม
โอเคก็ถือว่าผ่านครับบั้งไฟเฮามื้อนี้พี่น้องครับ
ไปนั่งก่อน
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับทุกคนครับพาน้องมีมาจุดบั้งไฟ6หุ่นอัดมือเฮาก็ถือว่าสำเร็จครับทุกคนขึ้นดีแล้วครับโอเคครับทุกคนผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปม่วนๆต่อไปเนาะน้องมิกครับมื้อนี้ก็ลาไปส่ำนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับผม ผมครับผม
ครับผม